บังเอิญเห็นว่าขวานเนี้ยมันสวยดีผมเลยไปหามาเล่นบ้างครับ เพราะว่านี่ไม่ใช่ขวานใหญ่ Axe ใน Melee แต่นี่คือ Combat Axe หรือเรียกง่ายๆว่าขวานปานั่นแหละครับ ซึ่งแม่งเป็นอะไรที่ผมเล่นไม่เป็นเลย เพราะมันต้องการระยะให้แม่นๆไหนจะทิศทางลม เอาเป็นว่าพบกับ Poisoned Petal Combat Axe ขวานปาระดับ Legendary ชิ้นแรกในเกม Call of Duty Mobile ที่อยู่ในคลังแสงชื่อเดียวกัน Poisoned Petal Mystic Dolls บอกเลยว่าคลังแสงเนี้ยทีเด็ดของสัปดาห์นี้เลย เพราะว่ามันมากับ วี เอ็ม พี Toxic Blooms เอส เอ็ม จี ระดับ Mythic ที่ดุเดือดและมาแรงที่สุดในตอนนี้ แต่ว่าเดี๋ยวคลิปของเจ้า วี เอ็ม พี เนี่ยค่อยดูแล้วกันนะ เพราะว่าวันนี้ผมจะมาดวล หนึ่ง วี หนึ่ง Combat Axe กับน้องชายผมไอโอม จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลย น้องเลิฟพี่
พร้อมแล้วพี่พร้อมพร้อมพร้อม
ขวานบินที่มันเป็นตรงระเบิดนะ เราจะไม่เล่นอย่างอื่น เอยเอานี่มาด้วย perk แดงอ่ะ ที่มันเขียนว่า restock อ่ะ พร้อมแล้วก็ลุย
แล้ว let's go ไป
ไหนพี่ขอดูขวานเองนี้
นี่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 
นี่คือขวานแบบธรรมดานะครับคนดู อันนี้คือขวานของผม ขวานรูปดอกไม้อย่างเท่เลย พร้อมยังน้อง
พร้อมแล้วพี่พร้อมแล้วครับ
เอาเลยเอาเลย เออ แล้วขวานเนี่ยมันสามารถเก็บได้นะ เวลามันตกพื้น เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอมโอมใจเย็น มามาอุ้ย ได้ยินเสียง เฮ้ย อุ้ย ไอโอมแม่นเกิน เออ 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 ขวานพี่หมด ขวานหมด ขวานหมด เก็บขวานก่อน เออ ขวานหมด ขวานหมด อยู่ไหนน้อง อยู่ไหน เฮ้ย เฮ้ย ระยะนี้ก็โดนนี่ น้องชาย
Now I'm a flying motherfucking floating ไม่ new set ready to fighting ไม่คิดเลยเฟี้ยวซะจะมีวันนี้
เฮ้ย
ไม่คิดเลย my dream come true มันจะมีจริงเริ่มมาจากศูนย์ B I'm start from the zero ของกูว่า
เออ
someday how the day go คนชอบบอกกูตลกแต่ชีวิตจริงกู no joke no joke ที่ว่าลอย water แต่ว่าหลวงลงนี่คือ for me เอาน้ำเปล่ามาที่ซ้ำๆกู
เฮ้ย โอม
think อร่อยว่าอะไรที่มันไม่ดี
ห้าตัวติดแล้วนะเว้ยน้อง มึงทำได้ไง
จะเป็นกูเองที่ไม่ดี but I'm try I'm try try hard ที่จริง
นี่ไง เออ
I'm try hard อันที่จริง
แก้ไหมน้อง แก้มือไหม น้อง
try hard กว่าคนอื่น what you think
มามามา